ชมแปลกดี ว่ากันต่อไปครับผู้ชมฮะมาดูเหตุ ระทึกขวัญเมื่อวานนี้ เป็นกรณีเกิดขึ้นที่เชียงใหม่
ค่ะ
มีอสม.ไปสัมมนาประชุมกัน ที่รีสอร์ทร่มไม้เรือนงามที่บ้านช่างคล้อง ตำบลบ้านแหวนอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ แล้วเกิดเหตุการณ์นี้ คือระหว่างรอก็มาถ่ายรูปกันตรงระเบียงท่านผู้ชม มารวมตัวกันถ่ายรูปตรงระเบียง นี่ แล้วจังหวะนี้มีท่านเดียวที่เดินถอยออกมา ถึงแม้คนอื่นจะบอกว่าเธอมาถ่ายรูปกันสิ ก็แปลว่ากล้องคงจะอยู่ด้านหน้า
ค่ะ
เป็นระเบียงออกไป และระหว่างนั้น ท่านผู้ชม หายไปเลย
ค่ะ
หายไปเลย ดูอีกมุมนึงเถอะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ เป็นระเบียงแล้วก็มีราวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ต่อเติมออกมาท่านผู้ชม ทราบในเวลาต่อมาว่าไอ้ตรงที่มันยื่นออกมาจากตัวอาคารเนี่ยประมาณ1 เมตร1 เมตรเองนะ กว้างประมาณ3 เมตรมันพังถล่มออกมาทั้งแผงตรงเป๊ะเลย จากความสูงประมาณ3 เมตร มีผู้บาดเจ็บ12 คนทั้งหมด
เป็นหญิงสูงอายุค่ะคือเป็นคณะอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือว่าอสม.ที่ตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงเชียงใหม่ได้รับบาดเจ็บกันไปเนี่ยคือแขนขาหักแล้วก็มีแน่นหน้าอกนะคะ
กู้ภัยต้องเข้าไปปฐมพยาบาล ลำเลียงส่งโรงพยาบาลหางดงและโรงพยาบาลใกล้หมอในละแวกนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้น ทั้งหมด จริงๆเนี่ยคณะของอสม.ตำบลต้นเปาเนี่ยทั้งหมด 45 คน มาอบรมสัมมนาและเข้าพักที่รีสอร์ทแห่งนี้ รายงานระบุว่ามีแกนนำพรรคการเมืองพรรคหนึ่งพามา และในช่วงเช้าเมื่อวานนี้มีโปรแกรมจะไปเที่ยวต่อที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์
ที่เคยจัดงานพืชสวนโลกอะค่ะ
ปรากฏว่าขณะรอรับประทานอาหารเช้าอยู่บนชั้นสอง
กลุ่มคนเจ็บก็คือยืนชมวิวแล้วก็นั่งรวมกลุ่มถ่ายรูปกันแล้วก็ไปยืนถ่ายรูปกันตรงระเบียงนั่นแหละค่ะแล้วจู่ๆระเบียงมันก็พังถล่มลงไปข้างล่างบาดเจ็บกันไป12คนคาดว่าสาเหตุเนี่ยเกิดจากระเบียงที่ต่อเติมยื่นออกไปเนี่ยที่มันมีคันเหล็กยึดกับเสาอาคารมันคงไม่แข็งแรงพอค่ะและประกอบกับไปยืนพร้อมกันเป็นจำนวนมากรับน้ำหนักไม่ไหวนะคะ
ขณะที่ในอำเภอหางดงนายกเทศมนตรีบ้านแหวนรวมถึงกำนันตำบลหางดงผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5กับกองช่างเทศบาล มาตรวจสอบ อาคารนี้เนี่ยท่านผู้ชม นายอำเภอชลิตทิพย์คำบอกว่าขออนุญาตก่อสร้างและใช้อาคารถูกต้องตามพรบควบคุมอาคารแต่
ระเบียงส่วนที่พังลงมาเนี่ยเป็นการต่อเติมในภายหลังค่ะ
และ
ไม่ได้รับอนุญาตการต่อเติมหรือดัดแปลงอาคารนะคะ
นายอำเภอระบุนะครับท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้มีผู้บาดเจ็บเบื้องต้นกระดูกหัก2คนบาดเจ็บที่ศีรษะ2คนที่เหลือบาดเจ็บเล็กน้อย ตรวจสอบเบื้องต้นระเบียงที่ต่อเติมเป็นการใช้พุกเหล็กธรรมดายึดกับตัวอาคารทั้งที่โดยหลักวิศวกรรมง่ายๆเนี่ย
มันจะต้องใช้พุกเหล็กเคมีที่มีความมั่นคงแข็งแรงมากกว่านี้ค่ะดังนั้นรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยพังลงมานะคะ
จากตำบลต้นเปาอำเภอสันกำแพงนะครับมาศึกษาดูงานประมาณ 40 กว่าท่าน มีผู้อบรม 12 ท่านออกมาเดินระเบียงนะครับ ปรากฏว่าระเบียงนะครับ มีการ ทรุดนะครับ ถล่มลงมานะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ12 ท่านเนี่ยเบื้องต้นนะครับจากได้รับการรายงานจากกู้ชีพกู้ภัยนะครับ ก็มีผู้บาดเจ็บกระดูกหักประมาณ 2 ท่าน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บ บริเวณศีรษะเนี่ยประมาณ 2 ท่านนะครับ ได้ตรวจสอบเป็นเบื้องต้นนะครับกับทางวิศวกรของทางเทศบาลตำบลบ้านแหวนนะครับอาคารด้านหลังเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยขออนุญาตถูกต้องนะครับ แต่ส่วนที่เป็นระเบียงออกมาเนี่ยที่ถล่มลงมาตรงนี้ไม่ได้รับอนุญาตก่อสร้างนะครับต่อเติมนะครับ
นะฮะท่านผู้ชม คุณพี่เสื้อขาวนี่คงช็อกนะ
ค่ะ
นิ่งไปสักพักนึงเลยนะท่านผู้ชมภาพเมื่อสักครู่ คือ คงช็อกอะนะ
ใช่ค่ะเพราะจังหวะที่คือเป็นท่านเดียวนะคะที่ไม่ได้ร่วงลงไปพร้อมท่านอื่นเพราะว่าเดินแยกออกมาไม่ได้ไปถ่ายรูปรวม
นั่นนะฮะ คือคงถ่ายไปแล้วบางช็อตแล้วถ่ายกันต่อหรือยังไง
ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ
คือคงช็อกนะอุ้ย
แกยืนช็อกอยู่แป๊บนึงเลย ค่ะ
แล้วเดินไปดูสักพักใหญ่ๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ภาพตัดเร็วไป ท่านผู้ชม นักข่าวเราตรวจสอบล่าสุด ผู้บาดเจ็บ12คนรักษาตัวโรงพยาบาลหางดงบาดเจ็บไม่สาหัส3คน อยู่ที่โรงพยาบาลลานาบาดเจ็บสาหัส3คนแยกเป็นขาหักคนหนึ่งเจ็บต้นคอเส้นประสาท1คนและสะโพกหัก1คน ส่วนโรงพยาบาลเชียงใหม่ใกล้หมอบาดเจ็บไม่สาหัส6คนด้วยกัน ทั้งนี้ทั้งนั้น ในกลุ่มผู้บาดเจ็บอย่างที่บอกไปเมื่อวานนี้นักข่าวไปเจอกับคุณอุษา ในช่วงที่รองผู้ว่าเชียงใหม่นำกระเช้าไปเยี่ยมช่อดอกไม้ไปเยี่ยม กระดูกสะโพกแตกหัก คุณอุษาก็บอกแต่เพียงว่าก็มายืนที่ระเบียงตั้งใจจะถ่ายภาพหมู่ มันตกลงไปทั้ง12คน กองลงมา เจ็บสะโพก นี่ตั้งใจจะไปเที่ยวอื่นที่อื่นในหางดงกับอำเภอใกล้เคียงอดเลย อ่ะ ท่านผู้ชม ขณะที่นายกสมาคมวิศวกรโครงสร้างประเทศไทยเราถาม คุณอมรพิมานมาศบอนนะครับท่านผู้ชม การต่อเติมโครงสร้างที่ยื่นออกไปให้ระวัง คือระเบียง ถ้าไม่ได้มาตรฐานทางวิศวกรรม เสริมเหล็กที่รอยต่อไม่ได้มาตรฐานมันเสี่ยง รวมถึงไอการต่อเติมแบบนี้ออกไปเนี่ยไม่ควรจะเอาของหนักๆไปวางหรือควรจะจำกัดจำนวนคน หลีกเลี่ยงการใช้ระเบียงที่ยื่นออกมา ที่มันไม่มีอะไรค้ำเนี่ยท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
การไปรวมตัวกันทำกิจกรรมเอาแจ้งเบื้องต้นอย่างนี้ท่านผู้ชม ปกติแล้วเนี่ย โครงสร้างยื่นที่มีจุดรองรับเพียงด้านเดียวก็แบบนี้
ค่ะ
น้องไบรท์
มันจะเกิดการแอ่นตัวและแรงภายในเนี่ยที่มากอยู่แล้ว ดังนั้นโอกาสจะหลุดจากโครงสร้างหลักเนี่ยมันจะง่ายกว่าโครงสร้างประเภทอื่นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นระเบียงที่เพิ่งจะต่อเติมขึ้นมาใหม่
ท่านผู้ชม
ค่ะ